สบ,บายดีพี่น้องอืมสวัสบบดีบรรทุทุกคนเด้อเทวาาดาเมื่อนี้มาพบพ่อคับคนมักมวนอีกเลยพี่น้องขาก็มาแต่ตลาดซื้อเครื่องเนาะซื้อมักไหมแล้วก็ของกินต่างๆไปเบิ้งมีอย่างไหนปะอ้ะอาวเทวดาพี่น้องมากดสอบเบิ้งนำกันว่ามีมีอย่างเน่มาจะแน,นี่เนาะอันนี้เป็นผลหมันเนี่ยเทว่า,าได้มานึ่งมักแตงเนาะ มะแตงสุกอันนี้พี่น้องมากินนวดละสิบพันได้เนี่ยเลยมะแตงสุกเน,ะนะาะแต่ว่าอีกจากสองมือคือนจีสุกอยู่ดอกเนะาะแล้วกามีอย่างอีกอันนี้นี่ไายอันนี้มานี่ว้าเพิน่นมัดตายให้เลยอันนี้นะม,มาเข้าโพดบอกขึ้ เอามักสลอยวะแล้วนี่เด้นี่เนาะผู้น,นอนกับนอนคโคร่อยู่ได้พี่เนาะบ่ได้บ่ิจากเอามาแกะได้เนาะมันค้านเหมือนว่ามีข้าวเปียกน้ำกาแฟนมน้ำกะ,อ,ะอู้โหเรียบร้อยลำซาเพิ่นอันนี้เนี่ยวะเค็มอันนี้ยบะเค็มเค็มเค็ขนมเค็มมักสลอย เอาออกจากถงมานี่วีละเพ่าให่พี่น้องถือถวยบะเบงด้วยอั่นะี้วีละจากพันอันนี้นะขันถวยถือใช่กินหน่วยหนึ่งบวม,นนเ,มออนเนี่ยนะมักสรอย,ย,อ,นนยอันนี้เนาะซื้อมากะข้าวเปียกให้คุณชายอุลุยอันนี้นี่กาแฟนมนี เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบนี่นเค้บขนมเค้บฮัมเอาบอเอาบ่าบีา่ขนมเค้บนี่ฮะใสหวานได้บุญยากบะขนมเค้บไม่เนาะถือว่าอาหารการกินมันนี่เป็นองะไยเพียบนะมันนี่นะกว๋วยงาอะไรนะ วีละสิบห้าพันกีบเด้อพี่น้องเด้อมักกลวยาวงามนี่สิบห้าพันกีบเท่านั้นมีจักหน่วยเนี่ยเบิ่งสิเอาให้เบิ่งก่อนว่ามีจักหน่วยนะเบิงบ่งสินับให้เบิง่งโอพี่น้องวีสิบห้าพันกีบเป็นจังไงเป็นตะซื้อกินอยู่บ่มีอยู่ประมาณสองสี่หกแปดสิบสองสี่หกสิบแปดสิบเก้าหน่วยสิบห้าพันกีบสิบเก้าหน่วยเนาะ โอเคอยู okay, uh ่ไ huh. ด uh ้พ huh. ี่น้องได้มะซาลอยนี่ก็ทงละสิบพันอันนี้เนาะสิบพันกรีบหวานวัดสันดิมกแตงนี่ก็ได้อืมชักสุกบดยังไม่ทันสุกเท่าดอกอันนี้เป็นขนมเค้กนะเนาะพี่น้องทีมบึงกันด้อเค้ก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 ใส่หวานนี่คือขนมเค้กใส่หวานที่ซื้อมาแต่ตลาดเกัน อืมอืมอืมคักอยู่นะอืมใช่แต่ว่ามันจะมีสองใสเนาะพี่น้องมันจะมีใสเค็มแลก็มีใสหวานแล้วราคาก็1สิบพันกีบคันเป็นเงินบาทก็จะประมาณมองเท่าไหร่สามสิบเก้าบาท một sau cao bạn này là, ừm, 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 เปียกระดครับก็ค่ะครับไม่ก้วนี่ไนมันนนยังไงวะนะครับแับแับเคฟร้นจริงอะไรกินเนาะต้มยำเอือกไข้เนาะ quay mi vitamin nó thế bà cung bà đấy phải nó vì chim hạ hơn kiểu nó chỉ là cái bà cung hả <laughs> quay ngạ <laughs> รสชจากไหนหอมน่าไปน้องเนี่ยอะมันก็งอไงว่าโอเคแซบนะนี่ก็ถือว่าเพื่อนก็กินน้ำคือกันเพื่อนแซบแซบจะบอกฮะแคบแคบใช่ปะ ฟีดนมพนอดหาถเถอะแธรรมดาเนาะเคปจะนั่ากัดเขาเปียกได้นี่เขาเปียกคนซาเห็นเนาะคุณอย่างกะได้แล้วขับไปหิวแล้วก็กินน้ำกันรู้ได้ยอนกินน้ำกันเลยวเนี่อันนี้มันหอมม,นนขอขอาามันไม่ทู่ข์พอด้วนี่ก็หาก็สิมาเตอตลาดพี่น้องเอลยเนาะมักทะลอยเนาะ จงให้ฮน์เด้อเ์จะหน่อยขี่แบขี่งอนได้ฮะให้เด้อะอืมชายนี่ยมกุ้ย,ยนีย่พี่น้องเป็นตาอสอ,อนได้วีรชิมาห้าพันเห็นลหลายรายของพ่อใหญ่สีบรรดาคำนวณนะเ้าผนขายเนาะอืีไปซื้อซอยเพิ่นแต่สอนสอนนวดพ่กใหญ่ผู้กินหน่อยเดียวก็อิม่มเดี๋ยวจงอีกอ่าคืนหนึ่งก็สิสุกคักอิ่มคักนะน่นเดงดูกาแฟนมไปแล้วบ้าง,ง,ง,งมาให้โดนน้ำหนึ่

สองข่ามเออืมเอ้ยอ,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 อีกจ้าฮังกเย็นใจเยนเยน็นนี่แหละอยู่อาบ,บ้านนอกเขานอกี่นนองกับแบบน,นั้นแหละ กินกันแบะบ,บานๆเนี่ยจะหน่อยหนึ่งเนาะคันาวามีไม่อย่างแซบกะใครในแน่แซบนะกะันธวามอนี่ได้มักกล้วยงาวนะเขาเปียกมักสลอยหวาน่าสันไปเ่ากาแฟนมขออนมแคบแต่กะมักแตงเนะาะต่าอาหารการกินนี่แหละไป่นองแนวกินง่ายๆ บีบางมือแก่งน้ำมันไอ้พลเอกบาลางเธอครับมันบดได้สองนาะเนี่ยพี่น้องสมบูรณ์ที่ตาอยู่เฮือนคนมักมอนชาแนลนะพี่น้องนะมีควายกันนอนโคร่เนาะควายน้อยตัวนึงกับพลเอยู่กุขาไม่พอตรงเต่งตรงเต่งเลยตัวตัวนั้นควายน้อยละเนาะก็จะว่ามื่อนี้ได้มะควายงาวเนาะกขาเปียก หกสะลอยหวานว่นรารสธรนว่ากาแฟนมขนมแคแบกับอมกแตงเนะาะแต่วก็อาหารการกินนี่แหละพี่น้องแนวกินง่ายๆดิบดีบบางมือแกงน้ำไม้พนะูดแล้วมาล้างเาร้ามันบดได้สองเนาะนะพี่น้องทมวิว <c oughs> ที้ตาดอยู่เฮือนคนมักมอนสแตนเลนะพี่น้องนะมีควายก็น,นอนโคลตอย่างนะควาย น้อยตัวนึ่งกับพลายยูกุาขาไม่บ่ตรงเตงตรงเต่งเลยตัวตน้นกล้วยน้อยนะเนาะเอากระดิ่วามาฮ้อนนี่กับภูคาคนมักมวนเนาอะอขอตัวไปพักพรซะก่อนหลังจากที่กิน <c oughs> มะกล้วยกินขนมเค้กแล้วก็ดูดกาแฟนมน่แลลวก็ขออำลขาข้าจ่าไปก่อน้อพี่น้องเด้อ คิหนาจงจริงพพอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอลาเป็นสกครั้งไ้องอาบน้ำอาบนายพักคอนหายยุคิงยุ่จริงมือก่อนเนาะขอหมดณโมกใจเอฟทีบริบูรณ์คนเดอทินาฮักที่ให้การที่ตามู้ข่าคนมักมวนชาแนลเนาะบอกว่าจะอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ใส่กระตามแต่อยู่ประเทศลาวอยู่ประเทศไทยแล้วก็อยู่ทั้งพะหละเมืองนอกเมืองนาขอบใจเด้อที่กันที่ตามเด้อขนาดเด้อจงยู่ดีมีสุขสุขภาพเข้มแข็ง ผมเจ็จะได้ควมแย่ยมีให้ลราไม่ร,มรวยบรรทุกบรรทุกคนเลยก็แล้วกันเนาะสหรับคลิปนี้ก็สิอำลาขจาพิสกวอนและคลิปนายจิมพ,พ่อก็มาสไหรัคลิปนี้ก็ขคข้ามาสบายดีบายบายทำทำทำ